เด็กเดี๋ยวนี้สมมติว่าถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะเราจะรู้เลยว่าคนไหนแก่คือเขียนยาวๆไว้คุณแบบลงรูปตัวเองทุกรูปอันนี้คือคนแก่
อ๋อคือแบบ gen gap อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่ๆอ่ะเขาจะมีรูปไม่กี่ใบเว้ยแบบ5ใบ9ใบแล้วก็จะลงแต่ story ทำไมเขาลงกันอย่างนั้น
โพสต์น้อย
แต่เรื่องเนี้ยหนูเคยถามน้องนะเพราะว่าน้องสาวหนูเป็นแบบปลาย Gen Z ที่จะไปเกือบอัลฟาแล้วอะไรเงี้ยน้องสาวหนูแบบเขาลงรูปวันเกิดไปล่าสุดคนก็มา hap comment happy birthday นะ2 วันเขาลบหนูก็แบบลบทำไมหรือว่ารูปที่เขาจบม.6 เนี่ยลงไปปุ๊บอาทิตย์หนึ่งลบเขาบอกว่ามันไม่ชอบการที่แบบว่าอยู่ในโลกของโซเชียลเยอะอะไรเงี้ยอย่างเราเกิดมาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรเงี้ยเราอยู่กับโลกแบบเฮ้ยหวัดดีแล้วชื่อออมนี่ชื่อไมค์อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเหมือนแบบเกิดมาก็เป็นแบบคนในโซเชียลเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ความติด gram ในโซเชียลมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบบางทีเขาแบบเหนื่อยที่เขาต้องไปทำให้มันเหมือนคนอื่นซึ่งอันนี้ในมุมของน้องสาวหนูคนเดียวนะคะแต่หนูไม่รู้ว่าแบบ
เฮ้ยแต่ว่า
คนอื่นที่เขาทำเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นเทรนด์อยู่ไม่รู้ว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นที่เขาจะแบบทุกๆเดือนหรือทุกๆ3เดือนเขาจะ re โซเชียลใหม่ครบ3เดือนปุ๊บเขาจะ unfollow ทุกคน แล้วก็เริ่ม follow ใหม่เพราะว่าบางคนมันหายไปจากชีวิตเราแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากแบบอัปเดตให้มันแค่ปัจจุบันอะไรเงี้ย
ได้เวลา unfollow 4EVE
ได้เวลา unfollow
rebrand
ก็จริงเนาะบางทีเราก็แบบ add friend ไปแล้วการรีมูฟหรือ unfollow มันก็เป็นเรื่องก็ไม่ได้เกลียดอะไรกันนี่
เรื่องปกติ